สิวซ้ำซากปัญหาเร่งด่วน รีบจัดการด้วย
เดือดทุกวัน
ใหม่ Eucerin SOS Serum
รอให้มันหายเดือดก่อนแล้วกัน
สูตร 3X เต็มประสิทธิภาพ จบทุกสิวซ้ำซากถึงต้นต่อ เริ่มเห็นผลใน 8 ชั่วโมง Eucerin
โอ้ยข่วยเอ้ย
ปลุกความสนุกด้วยเบอร์ดี้ 3 in 1 โรบัสต้าก่อนไหมพี่ อร่อยเข้ม จอยเลย
โอเคครับผมก็สวัสดีชาว freefire ชาวฟีฟ่าชาวคอนทราชาวพีบีชาวบอล ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาถ่ายคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราเนี่ยคนไทยเนาะเราก็ต้องเข้าใจสุภาษิตไทยใช่ไหมครับทุกคนคือวันนี้ผมเนี่ยหาข้อสอบมาทั้งหมด30
อ่า อ่า
ข้อ เพื่อให้เพื่อนผมตอบนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อสอบแนวสุภาษิตไทยนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สุภาษิตทั้งหมด30 ข้อ มันจะมีข้อสอบที่ผมเนี่ยคิดเองแล้วก็เขียนลงไปเองด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันทีเดียวนะครับว่าเพื่อนผมเนี่ยจะเข้าใจสุภาษิตไทยหรือเปล่านะครับทุกคนโอเค ฮัลโหลครับนักเรียนอิทธิเดช
ครับว่าไงครับครูหมัดเอ้ยไม่ใช่ดิครูคิง
ครูเฉลิมพลครูเฉลิมพลครับ
ครับครูเฉลิมพล
รอบที่แล้วนักเรียนเนี่ยทำข้อสอบได้แย่มากเลยนะครับแล้วรอบนี้เป็นข้อสอบสุภาษิตเนี่ยคุณรู้เรื่องสุภาษิตหรือเปล่า
เดี๋ยว ผมรู้ผมทำได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวอีก
ผมเคยเรียนผ่านมาตั้งแต่ป.1
อ่า
ยันม .3 แล้วก็ไปต่อปวชต่อ
อ๋อ ขอสักสุภาษิตได้ไหมฮะจำได้ไหมสักสุภาษิต
พวก สุภาษิต เห็นช้างขี้กินขี้เห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้าง
ถูกต้องถูกต้องอ่ะอันนี้ก็ถูก
ละลายแม่น้ำจับตั๊กแตน
ถูกต้องละลายแม่น้ำจับตั๊กแตนถูกมากครับโอ้โหแสดงว่าเราเป็นคนไทยนะเนี่ยเราเข้าใจสุภาษิตไทยเนี่ยมาเดี๋ยวข้อสอบวันนี้จะมีทั้งหมด 30 ข้อนะฮะ
อ่า เดี๋ยว ตอบถูกเท่าไหร่จ่าย 5,000 นะ
ถ้าคุณตอบถูกเกินครึ่งหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์เอาให้ 5,000 ก็ได้ 5,000 เดี๋ยวอาจารย์คนนี้ให้ความเก่งของเรา
แต่รอบที่แล้วผมโดนโกงนะผมไปอ่านเม้นต์มานะครับ
ผมไปโดนโกงยังไงผมไปโกงคุณยังไง
ผมโดนโกงผมโดนโกงผมไปดูมา
แต่รอบนี้ไม่มีโกงเดี๋ยวจะแชร์จอให้ดูนะครับแล้วก็
ครับ
นี่นะครับ
โอ้แค่นี้ยังโกงกูเลยอะคิดเอาดูดิ
นักเรียนเห็นไหมครับข้อแรกเดี๋ยวเริ่มได้เลยนะครับแบบทดสอบความรู้รอบตัว ข้อแรกครับ
หนึ่งข้อใดคือความหมายของสุภาษิตอันนี้มันต้องของจองกอไก่ข้อความที่สั้นกระทัดรัดอันนี้ไม่ใช่สุภาษิต
ขอไข่
ถ้อยคำที่ดีงามใช้สั่งสอนอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นข้อความที่มีคารมคมคาย
ไม่ใช่ น่าจะงองู
เป็นข้อความที่มีคารมคมคายอันนี้คุณน่าจะเป็นคอควายแต่ยังไม่สรุปนะ
ยังไม่สรุป
ใช้เปรียบเทียบเรื่องต่างๆคอควายครับถ้าเป็นเรื่องสุภาษิตคอควายครับ
คอควายฮะข้อ2ครับข้อ2
สำนวนนกสองหัว ตรงกับข้อใดมากที่สุดนี่กูตอบได้นี่กูตอบได้ที่เราตีมาเตะหน้าเลยนกสองหัว
โอเค ครับผม
กอไก่ตีสองหน้านี่ไม่ใช่จับปลาสองมือไม่ใช่ไอ้พวกนกสองหัวกูจำได้สองฝักสองฝ่าย ไอ้นี้น่าจะใช่แหละมั้ง
สรุปตอบเลยไหมฮะ
เหยียบเรือสองแคมไม่ใช่น่าจะเป็นคอควายครับ
โอเคครับเก่งนะเนี่ยถือว่าเก่งนะ
ครับไอ้พวกนกสองหัวผมจำได้อยู่แล้ว
ข้อนี้ข้อนี้
ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่ากินปูนร้อนท้องโอ้โห
เรารู้จักกินปูนร้อนท้องแล้วหรือเปล่าเรารู้ไหมว่ามันหมาย
รู้ครับรู้ครับครู
งั้นก็ตอบได้เลยฮะ
คนทำผิดมักกระวนกระวายใจอันนี้
กูว่าพวกมึงหลอกกูมาดูแปลกๆละ แปลกๆละแชท
เนี่ยกระวนกระวายใจเลยอันนี้ก็น่าจะอยู่อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ
เก็บไว้
คนทำผิดมักจะชอบแก้ตัวอันนี้ไม่ใช่ คนทำผิดมักจะแสดงอาการพิรุธออกมา อันนี้ก็เป็นไปได้
ขอควาย
เพราะว่ากินปูนร้อนท้องไงคนทำผิดมักจะเผลอบอกโดยไม่รู้ตัว
ข้อไหนเนี่ย
งองูครับ
โอเค ข้อ4ฮะ
ปัสสาวะให้พ้นตัวมีความหมายตรงกับข้อใดการเตือนให้รู้จัก ความสะอาดปัสสาวะไปข้างหน้าไม่ให้โดนตัว
ปัสสาวะ
ใช่ครับอันนี้ขอตอบขอ
ปัสสาวะ
เพราะว่ามันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมปัสสาวะให้พ้นตัว
ปัสสาวะ ข้อคอควายไม่ใช่หรอ
เฮ้ย เก่ง
ใช่ครับ
เก่งมากเลย
ไปข้างหน้าใช่ไหมล่ะ
เก่งมากอ่ะข้อ5ครับ
หัวเรือใหญ่หมายความว่ายังไง
หัวเรือใหญ่หมายความว่าอะไร
นักรบป่ะพี่พวกนักรบ
ต้องเป็นนักเลงครับนี่ไงมีนักเลงมีตำแหน่งและมีอำนาจ
คอควายป่ะ
ทำตัวเป็นหัวหน้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยทุกเรื่องทำตัวมีรสนิยมสูงแต่
ขอไข่ป่ะ
ของดีมีราคาอย่าเพิ่งนะหัวเรือใหญ่ต้องเป็นพวกแบบทรงเอรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยพวกจ่ายเขาเรียกหัวใหญ่
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
ทำตัวเป็นหัวหน้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยทุกเรื่อง
ถือว่า
เขาเรียกว่าพวกหัวเรือ
ข้อ6ครับ
เกลียดสิ่งใดได้สิ่งนั้นตรงกับข้อใด เห็นข้าวกระดูกดำไม่ใช่ครับ
ได้สิ่งนั้น
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่สุพรรณนี้เคยเล่นไปหน้า steam ไม่น่าใช่
เกลียดสิ่งนั้นได้สิ่งนั้น เกลียดเขากระดูกดำเกลียดความเกลียดความนึกเกลียดความ เกลียดความถึงคืออะไรวะ น่าจะขอไข่ปะ
เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง
ตอบข้อไหนฮะ
เกลียดสิ่งใดได้สิ่งนั้นคนมักจะเกลียดยังไงมักจะได้อย่างนั้นกอไก่ครับผมเวลาผมเกลียดใครผมเกลียดเข้ากระดูกดำ
ข้อ7ครับ
พกหินดีกว่าพกนุ่นหมายความว่ายังไงพกหินดีกว่าพกนุ่นก็หินมัน
หินดีกว่าพกนุ่นหมายความว่าอย่างไร
ไม่ใช่ นุ่นนี่คือเป็นยังไงอะเพื่อน
กระเป๋าที่มันอยู่ในหมอนนะพี่
ใช่
อ๋อพกหินมันดีกว่านุ่นทำงานหนักได้ประโยชน์กว่างานเบา
อันนี้ยากว่ะ ไปไหนกูเอาหินไปด้วยมันพ่อมึงไงสัตว์ ให้ใจคอดักแน่นหรือเปล่าวะ ใจคอดักแน่นหรือเปล่าวะ
ข้อไหนฮะ
คอควายครับ
ทำไมถึงตอบข้อนี้ฮะ
งานหนักก็เหมือนพวกหินหนักครับนุ่นก็เหมือนเบาๆครับงานเบา
โอเค
ใช่ครับ
ไปข้อ8ฮะ
ฟังหูไว้หูอ๋อไอ้นี่ผมรู้ก็เหมือนคนดูเวลามันมีเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยผมจะฟังฝั่งนี้ด้วยแล้วฝั่งนี้ด้วยเขาเรียกว่า
ฟังหู
ฟังหู ไว้หูครับ
โอเค
อย่าด่วนสรุปทันทีทันใดพอได้ฟังกอไก่ครับ
ไม่ต้องอ่านข้ออื่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหอะ
อูฟวยอูฟวยอูฟวยอันเย็น เอียฟวยอุกเวกุเมโอสามีความโอ้โหเชี่ยใช้เงินอูฟู่ครับ
Uvuvuẹvuẹvuẹ ọyẹtuẹwẹnvuẹn ugbemugbe osas.
กอไก่ครับ
เราอ่านหมดแล้วเหรอ
ไม่มีความหมายครับ
อ๋อ โอเค
ว่าลืมอ่านว่าไม่มีความหมายความหมายมันแบบได้หลายอย่างแต่ตีไม่มีดีกว่าครับ
อ่ะโอเค
วันพรุ่งนี้สอบคืนนี้ค่อยดูหนังสือ
อืม
ผัดวันประกันพรุ่งมีไหมครับ
ไม่มีฮะลองอ่านดีๆกัน
หวังทำบ่อหน้าครับ
อุ้ยเก่ง
วันหน้าบอกหน้าโอ
กอไก่ครับ
มาก อันนี้ถือว่าเก่งมาก
เค
ผู้ที่มีสิ่งที่ตนไม่รู้คุณค่าอุปมาว่าอย่างไรผู้ที่มีสิ่งที่ตนไม่รู้คุณค่าตาบอดได้แว่นเหี้ยไอ้นี่ก็ไม่ใช่
อันไหนฮะไหนฮะข้อไหนฮะ
งองูครับตาบอดน่าจะ
ผู้ที่มีสิ่งที่ตนไม่รู้คุณค่า กิ้งก่าได้ทองก็ใช่นะ วานอนได้แก้วก็ใช่ หัวล้านได้หวี ก็ใช่ ตาบอดได้แว่นก็ใช่ไอ้เหี้ยกูงงว่ะ ผู้ที่มีสิ่งที่ตนไม่รู้คุณค่า น่าจะวานอนได้แก้วปะ พนักงานที่ I have สาขา รามอินทราดูไม่ค่อยมีไฟในการขายเลยครับวันนี้เข้าไปดูเลือกดูไมโครโฟนถามว่าอยู่โซนไหน แค่ชี้เสร็จแล้วก็ปล่อยเบลอเลยครับเคว้งจัดถามก็ไม่ตอบสุดท้ายเดินไปถามใกล้ๆตอบยังไม่มองหน้า ผมนี่เดินออกเลยครับ จริงไหมครับอันนี้ นั่นมาตอนกูดูคลิปอีก เข้าไปเวลากี่โมงครับ ช่วงบ่ายๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมปรับปรุงให้นะครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ อยู่โซนไหน เดี๋ยวผมปรับปรุงให้นะครับ ขอโทษนะครับขอโทษด้วย แป๊บนึง ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ แป๊บนึง เขาไม่ปั่นเขาไม่ปั่นเขาพูดจริงไอ้บ้ามึงอย่าว่าเขาสิไอ้บ้า เดี๋ยวพี่บอกให้ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ กูคุยให้ ก็เคลียร์ให้แล้วนะครับเขาบอกว่าวันนี้แบบวันนี้กันบอกว่า ผมเข้าใจผมไม่ได้ว่าลูกค้าเลยก็จะอธิบายประมาณว่าวันนี้เมื่อกี้โทรคุยกับผู้จัดการแล้ว โทรคุยกับผู้จัดการแล้วก็ ผู้จัดการเขาบอกว่าช่วงไอตอนที่จังหวะเข้าไปครับคนน่าจะเยอะหมายถึงว่าคนลูกค้าน่าจะเยอะแล้วเซลล์อ่ะเขาคงตอบแล้วครับแต่ว่าเขาคงมองที่คอมพิวเตอร์อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอบแล้วนะครับแต่ตอบแล้ว ใช่ครับแต่ตอบแล้ว ประมาณนั้น นะครับขอโทษด้วยนะครับคุณโจนขอโทษด้วยนะครับ ยังไงสั่งออนไลน์เอาก็ได้หรือว่ายังไงขอโทษด้วยนะครับ ได้ โอเคครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับดูต่อแล้วดูต่อนะโอเคขอโทษด้วยน้องขอโทษนะครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะครับแชทมันก็ขอโทษเขาไปด้วยบ้า ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เนาะบางทีมันก็ไม่ได้แบบผมไม่ตั้งใจอ่ะแบบไม่มีใครอยากบริการไม่บริการลูกค้าหรอกเดี๋ยวดูต่อแล้ว ผมไม่ได้จะมาดิสแต่ผมก็ซื้อของที่นี่ครับแต่แค่มันเฟลผมเลยอย่างเงี้ยเข้าใจครับแต่ว่าอย่างที่พี่บอกแหละบางทีลูกค้าเยอะนะครับบางทีลูกค้าเยอะ แล้วก็แบบบางทีเซลล์มันขาดด้วยวันนี้เซลล์หน้าร้านมีแค่2คนเอง นะครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับป้าขอดูคลิปต่อนะขอโทษด้วยนะครับขอโทษมากๆเลยครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงครับจะปรับปรุงผมโทรหาผู้จัดการเมื่อกี้นี้ละ โทรคุยที่ไลน์ไปทานเรียบร้อยแล้วขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษครับขอโทษครับ ค่าเพลส100%ครับ
จะได้แว่นครับ
อ๋อ
เพราะว่าใส่ไว้ไงอุปมาไว้เฉยเอ้ยงองูงองูครับ
วานอนได้แก้วไง
อ๋อโอเคโอเคโอ
จาน
พี่
เคครับโทษทีโทษที
มันต้องไปวานอนได้แก้วไม่เหรอ
อาจารย์จะโกงนะตอนนี้
อะไรนะพูดว่าอะไรนะแหบ
อ่ะ
ไม่อาจารย์จะโกงไงพี่ผมจะเอาคะแนน
อ๋อ
12ฮะ12ฮะ
เกลียดสิ่งใดได้สิ่งนั้นตรงกับข้อใดเอ้ย
เฮ้ยข้อนี้เหมือนซ้ำครับเหมือนซ้ำฮะอันนี้ไม่ตัดไปฮะตัดไปตัดไปตัดไป
สามมาสามมาสามป่ะ กอไก่เหรอ
โอเคครับ
โอเคข้อ13ฮะ
ข้อใดมีความหมายว่าไม่ยอมถอยถึงไหนถึงกันเลยไม่ถอยแน่นอนครับ
โอ
อ่าเดี๋ยวถึงกันใช่
้โอเค
ไอ้
มันข้อสอบซ้ำครับขอโทษที
กินทิ้งกินขว้างกับขี้เกียจตัวเป็นขนตรงกับข้อใดมากที่สุด
ว้ายไม่
เฮ้ยมันมีกูได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันมีกูกับมึงได้ไงอ่ะข้อสอบเนี้ย
ไม่เขาเอาความจริงมาสอบป่ะพี่
ข้อความจริงไงกินทิ้งกินขว้างกับขี้เกียจ
มึงเอามาจากเว็บไหนอ่ะ
ขี้เกียจตัวเป็นขนเนี่ยตรงกับชีวิตใครมากที่สุดมึงก็ลองตอบดู
คอควายครับ
เจ้าดิ
มันมีด้วยเหรอข้อสอบแบบเนี้ย
พี่คิดพี่มาลีพี่ฟังนะพี่คิดดีๆนะอันนี้คำตอบฟรีนะ
มัน มี อันนี้คำตอบฟรีนะคิดดีๆนะ
อันนี้คือแต้มฟรีนะ
กินทิ้งกินขว้างกูก็ไม่เคยกินทิ้งกินขว้างนะขี้เกียจตัวเป็นขนกูก็ไม่เคยนะกูมา stream ทุกวันมันเป็นงานอดิเรก
อ่ะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างพี่ลุยลุยยิบจีบิดให้พี่หน่อยพี่ว่าค่ะ
มึงว่าไงนะ
ลุยลุยยิบจีบิดให้พี่หน่อยพี่ว่าค่ะ
อันแรกก็ได้ขอไก่ครับ
โอเค โอเคครับข้อ15ครับ
ใช่เหรอวะข้อสอบแบบนี้มันมีด้วยเหรอ
ถูก มันมี
คนที่รู้อะไรด้านเดียวแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นคนที่รู้อะไรด้านเดียว
อืม
แล้วก็เข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้น
อืม
ตาบอดได้แว่น
อืม
ตาบอดคำช้างตาบอดสล็อตตาเห็นเฮ้ยสล็อตเหรอ
สอดไทยเห็นที่สัตว์
ตาบา
ตาเห็นตาบอดสอด
อ๋อ
ตาบอกคำช้างวะ
ตาเห็น
ตาบอดคำช้างครับ
โอเค อ่ะข้อ16ครับ
ผู้ใดมีพฤติกรรมกับสำนวนลูกทรพี ชิงซื้อข้าวให้ พ่อกินทุกครั้งเวลาออกไปข้างนอกเฮ้ยเพื่อนมันมีคำถามมีเราด้วยนะเนี่ยมีไอ้ตั้มด้วย
มันมี
มันมีมันมี
ตั้มช่วยแม่ซัก ทุกเช้าเพราะกลัวแม่ปวดหลังมาลีใช้แม่ไปซื้อข้าวแล้วแม่ไม่ทำตามเลยด่าแม่ต่อหน้า เปายกมือไหว้แม่ทุกเช้าก่อนไปเรียน ผู้ใดมีพฤติกรรมตรงกับสำนวนลูกทรพี
ใช่ครับมีไหมฮะมีไหม
หนึ่งไม่น่ามีสองไม่ มันใช่เหรอวะ
มันมีข้อสอบแบบเนี้ย
มันมี มันมีจริงๆใช่ไหมจริง
กูขอดูข้อสอบหน่อยได้ปะจบแล้วอะ
มันมีได้ครับได้ครับ
มันมีมันมี
คอควายครับโอ้โหไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
โอเค
มันไม่ใช่พี่หรอก
นี่มึงไปเอามาจากเว็บไหนเนี่ยมันมีจริงเหรอ
เป่ายกมือ
มันมีข้อ17 ฮะข้อ 17
ไม่มันชื่อเหมือนเฉยๆก็
เป่ายกมือไป
ข้อ17
ข้อใดคือความหมายขี่ช้างจับตั๊กแตนขี่ช้างไปจับตั๊กแตนการลงทุนเกินตัวได้ผลตอบแทนไม่คุ้มค่านี้ไม่ใช่ขอไข่ครับ
กอไก่ กอไก่ไม่ใช่หรอ
เพราะมันก็ชื่อบอกอยู่ว่า
เอาเลย
ข้อใด
ช้างจับตั๊กแตน
มาตรงตัว
ข้อใดคือความหมายของแค่จักรแตนขอไข่คือเขียนให้จับตั๊กแตนพันพ่อมึงไงสัตว์ มึงจะเอาคำตอบตัวนี้มาตอบตัวนี้ไม่ได้มึงก็ต้องแบบความหมายดิเฮียไม่ใช่มาซ้ำกันดิส้นตีนมึงก็ต้องการลงทุนที่เกินตัวดิ
ถูกไหมฮะเอานี้เลยครับต่อเลยฮะต่อเลยฮะ
ข้อใดคือความหมาย ของผักชีโรย
ผักชี
ขอไข่เออ
หน้าขอไข่ครับ
โอเค
ควรทำดีเอาหน้าผักชีโรยหน้าเนี่ยครับทำความดี
ถูกต้อง
เพียงผิวเผินน่ะ
อ่า
ผู้ใดมีพฤติกรรมตรงกับคำสุภาษิตดังนี้นกสองหัว ไอ้พวกนกสองหัวนี่กูรู้จริงๆเลย เก็บความลับของเพื่อนได้เป็นอย่างดีภูมิคบเพื่อนแค่กลุ่มเดียวไอ้นี่ไม่ใช่สองหัวฟ้าเอ้ยกลุ่มนี้มีกูด้วย
คนละตะคนละตะคนละตะ
ไม่มันแค่ชื่อเหมือนพี่
มันไม่แค่ชื่อเหมือน
ตาชอบเอาเรื่องในกลุ่มเพื่อนไปเล่าให้คนอื่นฟังคิงไม่มีเพื่อน
แบรนด์ดังลดแรงสูงสุด
อ่ะเดี๋ยวดู
90% 3-5 มีนาคมนี้ไปช็อปเลย
มึงขอลิงก์เว็บหน่อยดิ
<laughs> เดี๋ยว
ไอ้ที่นี่มันไม่ใช่นะกูบอกก่อนนะเพื่อนมันเอาพวกเรามาทำอย่างนี้นะ
ไม่เดี๋ยวจบ ใช่เดี๋ยวเอาให้ดูใช่เดี๋ยวไม่จริงๆ
มันไปดูคลิปมา
ไม่ใช่มันแค่
มันคนละคนหมดเลย
คอควายคอควาย
ชื่อเหมือน
คนละคนหมดเลย
คอควายไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
20ฮะ
ข้อใดคือความหมายดำน้ำลดอะไรไอ้ข้อใดคือความหมายน้ำลด ลดต่อพุทธน้ำลดต่อพุทธ
น้ำรถต่อผุด
น้ำรสต่อผุด
อ๋อน้ำลดต่อพุทธ
ขอไข่
ขอไข่ครับ
อ่า
เมื่อหมดอำนาจ
ครับผม
ความชั่วที่ทำไว้มันมักจะปรากฏ
อ่า ถูกต้องฮะ21ครับ
เปามีเพื่อนรักสองคนชื่อตาและแม็กเขาเรียนอยู่ที่เดียวกันเฮ้ยเพื่อนอันนี้ไม่ใช่ว่ะมึงเอามาเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มันมีจริงๆมันมี
มึงเอามาจากเว็บไหนเนี่ย
ไม่เดี๋ยวกูเอาให้ดูมันมีจริงๆอันนี้มันคนละชื่อหมดเลย
มันพ่อมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไม่ได้นะไอ้เหี้ยมันไปเอาเรามาทำถามอย่างเนี้ย
เออ เราอ่านก่อนตั้งใจก่อน
ตามและแม็กเขาเรียน
เปามีเพื่อนรักสองคนชื่อตะและแม็กเฮียอะไรเนี่ย
อยู่ที่เดียวกันวันหนึ่งแม็กได้เห็นตานำเงินของเปามาใช้เมื่อตารู้เขาจึงขอร้องให้แม็กอย่านำเรื่องนี้ไปบอกเปา
อ่ะ อืม
แม็กจึงขอส่วนแบ่งจากที่ได้มาเพื่อเป็นค่าปิดปากนั้นตากับแม็กก็ได้ร่วมมือกันโกงของเปาเมื่อเปาดูเงินในกระเป๋าจึงเรียกทั้งสองคนมาถามแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรต่อมาไม่นานเมื่อรู้ความจริงว่าทั้งสองร่วมมือโกงบริษัทเงินบริษัทจึงโดนไล่ออกจากกลุ่ม
อืม
เรื่องตรงนี้ครับสุภาษิตใดเอ้ยเพื่อนเอาส่งเว็บมาด้วยนะ
ได้ได้ครับได้
กินน้ำเห็นปิงเกี่ยวแฟงมุงป่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ครับ
ข้อไหนฮะ
งองูครับ
อ่า
กินน้ำเห็นปิงเกลือจิ้มเกลือ อันนี้กูไม่รู้ว่ะ
อันนี้ข้อ
แบบนี้
อ่านไม่ได้เลย
21 21อ่ะ
ไม่รู้จริงนะ
อีกแค่9ข้อฮะ
มึงโอนมาด้วยนะถ้าตอบถูกอ่ะ
ต่อฮะต่อฮะต่อ ได้ครับ
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีขนหมีของยายหมอยติดอยู่บนหอยยายหมีสรุปยายหมอยขายอะไรขายอะไรวะ
ขายหอยขายหอย
ยายมีขาย
ขาย
หอยสรุปยายมีขายอะไรยายมีขายหมอยครับ
ขายอะไรนะ
ขายหอยเฮีย
อ่า
โอ้ยเฮีย
อันนี้มันมีข้อสอบจริงๆมันเป็นคือข้อสอบความรู้ทั่วไป
มันมีชื่อเราเว้ยเราต้องไปเคลียร์เว้ยเราต้องไปจดลิขสิทธิ์ด้วย
ยาย มีขายหอยยายมอยขายหมี ยายมอยขายยายมอยต้องขายหมีดิเออ
ได้ ได้เดี๋ยวผมจดให้ครับเดี๋ยวผมจดให้
ชื่อแล้วพวกเราทั้งนั้นเลย
เออ
อ่ะข้อ23ฮะ
แกว่งเท้าหาเสี้ยนหมายความว่าตรงกับอะไรเหมือนในเกมเลยครับอยู่นิ่งๆไม่เป็นแก๊งมันจะอยู่นิ่งๆไม่เป็นเหมือน
อืม ยังไงฮะ
SMD อ่ะชอบไปหาเสี้ยนคอ
อ๋อ
เออ
ควายครับ
อ่า
ข้าวใหม่ปลามันหมายความตรงกับข้อใดข้าวใหม่ปลามันแสดงว่าคู่รักอะไรอะไรครับ
โอ้ย
กอไก่ครับ
ต่อเลยฮะ
หมอมีติดหอยหมอน้อยติดหมี จิ้มหมอ 2-3 ที ติดทั้งหมีติดทั้งหอยมันจะข้อสอบเฮียอะไรเนี่ยสรุปใครติดหมี หมอน้อยครับนี่มันมีบอกข้อสองหมอน้อยติดหมี
อ่า หมอน้อยติดหมีเออถือว่าเรามีความรู้ทั่วไปอยู่อ่ะ26ครับ
ครับ
เออ
อย่าโกงนะถ้ามึงโกงนะมึงอัดลงด้วยกูตอบกูจำได้ด้วยกูอัด OBS ไว้ด้วย
อ่ะ 26 ครับ ได้ครับได้ครับ26ครับ
กูอัด OBS ไว้ด้วยกูแฉในกลาง stream ถ้ามึงเอากูผิดอ่ะ
ได้ครับเนี่ย26ครับ26ครับเชิญเลยฮะ
เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
อืม
ความหมายตรงกับข้อใดเข้าไปในเมืองหูตาต้องไวการทำตามประเพณีต่างคนต่างฉวยโอกาสแสดงหาผลประโยชน์อันที่สองครับขอไข่ครับ
อ่า
คอควายใช่ไหมทำตามประเพณี
เอ อ่ะ
อ๋อ
ข้อ
ใช่
กาลเทศะ
27 27ครับ
เฮ้ย
เปา
ประพฤติตนให้เหมาะสมกับกาลเทศะ การทำตามธรรมเนียมประเพณี น่าจะกาลเทศะหรือเปล่า คอควายหรือขอไข่ไม่รู้ เหี้ยอะไรเนี่ย
7 27ครับ
คอควายเหรอทำตามประเพณีเหรออ๋อใช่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 ทำตามประเพณี
เปาเป็นเจ้าของธุรกิจคอมพิวเตอร์มีลูกน้องชื่อตาเอ้ยเพื่อนมันไม่ใช่แล้วอันนี้มันเอากูกับพี่เปามาเล่นด้วย
ไม่ใช่มันมีจริงๆมันมีจริงๆอ่ะลองทำ
ไอพี่ ไม่ใช่ใช่มันมีจริง
ใช่หรอวะแหบ
ก่อนลองทำก่อน
ใช่พี่ใช่ข้อสอบโกหกมาพี่
สามีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อยและได้พาเพื่อนๆมาขโมยการ์ดจอและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไปขายอยู่ตลอดเวลาเหตุการณ์นี้ตรงกับสุภาษิตใดเพื่อนมันใช่หรอมึงส่งมาให้กูด้วยนะ
ได้เพื่อนมันใช่มันใช่
เหตุ อันแรกครับ
ลองตั้งใจอ่านก่อนฮะอันนี้ง่ายมากเลยนะ
เข็นโคกขึ้นภูเขาก็เหมือนการ์ดจอ
อ่า
เกมบนเรือที่บนหลังคา
ก็ไปขโมย
อันใหญ่ อันใหญ่มันแพง
ใช่ใช่ครับอันกอไก่ครับ
อ่าโอเค โอเคอ่ะ
เออ
28ฮะ
ขวานป้าไอ้ขวานป้าซาก
หวานผ่าซาก
ขวานผ้าซากหมายความว่าตรงกับข้อใด
อืม
ขอไข่ครับพูดจาตรงๆไม่เกรงใจใครเลย
อ่า
อ่า
เฮ้ย
เอ๊ะ ถูก
ฮะ
งองูครับ
ต้องไหมฮะ อ่ะ
หาผลประโยชน์โดยตัวเองที่ไม่ลงทุน
อ้าว
โอเคครับ
ขอไข่ไม่ใช่เหรอ
เรียกว่าไอ้พวกขวานผ่าซากคำว่ากินน้ำใต้ศอกหมายก็ความว่าอะไร
อืม
ฐานะต่ำกว่าด้วยวาสนาขอไข่ครับ
อ่าด้วยวาสนาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ให้ฝ่ายเสียเปรียบไม่ใช่เหรอ
โอเค
วาสนาคนเรามีเท่ากันแต่ทำไมถึงไปกินน้ำใต้ศอก
อ่าถูกต้อง30ฮะ
ฝนสั่งน้ำปลา สั่งถ้ำจระเข้สั่งถ้ำอะไรวะฝนสั่งน้ำ
ป่า
คิดถึงกำไรและขาดทุนอย่างรอบคอบขอไข่ครับ
อ่า
มากูอ่าน OBS ไว้ด้วยนะ
ฝนสั่งน้ำปลาสั่งถ้ำจระเข้สั่งถ้ำหมายความว่าไงต่างฝ่ายต่างละเอ้ยกูไม่รู้ว่ะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะเฉลยให้ดูครับเดี๋ยวจะเฉลยให้ดูนะ
ครับครับครับ
โอเคฮะนี่ครับข้อสอบฮะ
ข้อแรกกูก็ไม่ถูกเลยเหรอ
ข้อใดคือความหมาย
เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ
ข้อใดคือความหมายของสุภาษิตถ้อยคำที่ดีงามใช้สั่งสอนนี่ไงฮะ
อ่า
ข้อ2ครับ นกสองหัว
อ่านี่ถูก
ถูกต้องครับ
หนึ่ง
1ข้อข้อ3ตอบคอควายฮะกินปูนร้อนท้องก็คือคนที่
โอ้โดนอีกแล้ว
เออ
พิรุธไงถูกไหมข้อ3ผิดข้อ4ฮะตอบงองูครับ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
การรักษาผลประโยชน์ของตนโดยไม่ใส่ใจว่าผู้อื่นจะเดือดร้อน
อ๋อภาษาพ้นตัว
ข้อ 5ฮะหัวเรือใหญ่ฮะคอควาย2 ข้อ
ออกควายปะ บอกแล้วอันเนี้ย2 2 2แล้วครับ
ข้อ6ฮะขอไข่ฮะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ข้อ7ฮะพกหินดีกว่าพกนุ่นข้อ7ตอบ
อ่ะ
งองูฮะเห็นไหมฮะ
โอ้โหแม่งโกงกูเปล่าวะคนดูช่วยคิดด้วยเด้อ
ใจเขาหนักแน่นเหรอ
ไม่ได้โกงข้อ8ฮะฟังหูไว้หูถูกต้อง
อ่ะ
อ่าอ่า
3 ข้อครับข้อ9ครับ
โอเคสี่ ข้อสาม
ถูกต้อง
อ่า
สี่
4ข้อ10ครับ
โอ้เขาควายเหรอวะโอ้โดนอีกแล้ว
เดี๋ยวนะอันนี้มันน่าจะเป็นคำตอบที่ผิด
เออ
วัน
ถูก
พรุ่งนี้สอบค่อยดูหนังสือสักครู่นะฮะ
น่าจะถูกหรอบ้างเพราะว่า วันนี้ผู้สอบค่อยดูหนังสืออะเพราะมันหวังน้ำบ่อหน้าไอ้ข้าวสารตอกหม้อข้าวสารกรอกว่าคือเป็นง่ายไปไงถูกต้องปะ
ข้อ10ผมว่ามันน่าจะผิดนะเดี๋ยวจะหาว่าโกงอีก
ครับครับครับ
A few moments later.
ผิดครับเมื่อกี้กี่ข้อแล้วนะ
เฮ้ยมึงโกงหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนมึงเอาดีๆด
ใช่ปะ
ิ
ถูก
ถ้ามึงไม่อยากให้กูได้ตังค์5,000มึงก็แค่บอกเว้ย
มันถูกจริงๆ4 ข้อ4ข้อข้อ11ครับ
กี่ข้อพี่กี่ข้อ
ตอบขอไข่ฮะ
งองูโอ้โดนอีกแล้ว
ข้อ 12 ฮะ
ขอไข่เหรอ วันนั้นได้แก้ว
12นี้ไม่ได้เอามาลงมาเป็นเนี่ยเป็นข้อ13แทน
13ครับ
เนี่ย13ขอไข่ครับถูก
ถูกต้อง14ครับ
เป็น5
14ต่อกอไก่โอ้ย6แล้ว
6โอ้โหไอ้กูเหรอ
15คอควายครับผิด16คอควายครับเป็นเท่าไหร่ฮะ
7แล้วครับ
ตาบอดสอดตาเห็นคนที่รู้อะไรเนี่ยเขาจะว่าเป็นสิ่งนั้นโอเค
7 17ครับ
ผิด โอ้โห
18ครับ
ขอไข่8แล้วครับ8 ถูก8แล้วครับ
โอเค
8แล้วครับ19ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
ถูกต้องครับ
ไข่อ่ะมันไม่ใช่เว้ย
10 10แล้ว10แล้ว20 ฮะ
9 แล้ว
โอ้ย
ขอไข่10แล้วครับ10ข้อแล้วเพื่อน10 ข้อแล้ว
21 ครับ 21ฮะงองูเฮ้ย
11เอ้ย11ข้อแล้วขาดอีก4อัน
22ฮะ
ขอไก่
เฮ้ยคอควายครับ
ไข่หมี
โอ้โหไอ้เหี้ย
22ตอบคอควายเดี๋ยวยายมีขายหอยถูกไหมฮะ แต่เขาตอบเขาถามว่าสรุปยายมอยขายอะไรยายมอยขายนี่ขายหมีฮะ
ครับ
อ่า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 
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
23 ครับ ตอบคอควายครับ
โอ้ย12ข้อ12ข้อแล้ว
24ครับตอบกอไก่ฮะ
13แล้วไข่อีก2
5ครับตอบขอไข่ฮะ
14 14แล้ว
26ตอบคอควาย
เฮ้ยข้อเดียวข้อเดียว
27ตอบงองู
เฮ้ย
28ตอบงองู
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ 28ต่อ
29 ตอบคอควาย
เฮ้ย
30ตอบกอไก่
ไอ้กู ไอ้เหี้ย กู
คือไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยนิดเดียวเองพี่
ขาดแต้มเดียวเอง ไม่ได้โกง
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนโกงไอ้เหี้ย
ไม่ได้โกงก็นี่ไงข้อคำตอบมันก็อยู่นี่หมดแล้วเห็นปะ
โดนโกงใช่ไหม
กูเกือบได้5,000
มันไม่ได้
ใช่ เกือบได้
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนโกงไอ้คนที่แบบถ้าดูคลิปนี้มึงเม้นหน่อยนะกูโดนโกงไหมเออแค่นั้นเอง
มันได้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  มันได้มันได้
อีกนิดเดียวเราต้องไปอ่านหนังสือมากกว่านี้ขาดแค่ข้อเดียว
โอ้กูเรียนจบมาครับได้เกรด4ตลอดครับสุภาษิตทำเพยอ่ะ
ครับก็นี่มันผิดก็เดี๋ยวรอคนที่เขาดูเนี่ยเขามาดูว่าผมโกงหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้โกงเพราะมีมันเฉลยมาก่อนอยู่แล้วนี่เห็นไหมฮะเฉลยนี่มีครบหมดเลย
โอ้ เออกูอยากรอถ้าคนดูบอกว่ามึงโกงมึงต้องโอนเดี๋ยวนั้นด้วย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอดูนะฮะเดี๋ยววันนี้เชิญกลับบ้าน
<laughs> นับผิดนับผิดนับผิด
ครับ
ได้ครับนักเรียนเชิญกลับบ้านเลยฮะ
นับผิดนับผิด
ครับ
แป๊บ
ไป
ผมครับ
นึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตั้งใจ อ่านหนังสือให้มากกว่านี้ฮะ
ที่โดนโกง
แป๊บแป๊บ
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากให้ผมเนี่ยไปสอบข้อสอบใครเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้
ไอ้เหี้ยจะมาสอบกูได้สัตว์